กินมะยมฝรั่งจ้า มีสีเขียวกับสีแดงจ้า คลุกน้ำปลาร้านะคะ มะยมฝรั่งคลุกน้ำปลาร้า อืม
Hej.
Hej.
Undskyld, jeg kommer for sent.
อร่อยมากเลยค่ะ อืม
ให้ข่อยนวดให้เจ้านวด
อืม อืม อร่อยมากค่ะ ไม่เปรี้ยวมากค่ะ แซ่บมาก อืม